ช็อตนี้ครับบอลจากตรงกลางให้มาครับที่คีเอซ่ายังได้อยู่นะครับ Muller วิ่งมารอตรงนี้แล้วนะครับปาดออกมาหนีตูเล่ได้ไหมยังไงยังไปได้อยู่ยื้อยักอยู่โยนลุมศอกโอ้โหหนีมาเฉยเลยยังไงลูกนี้โอ้โหแหวกตรงกลางมาเฉยดูความผิวดูความคล่องแคล่วว่องไวของแก Muller ยังไงลูกนี้กดลูกนี้โค้งๆโอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม EA Sport FC Mobile กันเช่นเคยนั่นเองนะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวนักเตะนะครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับก็เป็น Prime Icon เลยนะครับเป็นตัวที่น้องๆขอกันเข้ามานั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรมตรุษจีนเข้ามาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวนักเตะที่น่ารีวิวมากเลยนะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะจัดให้เป็นตามลำดับแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะไปดูกันนะครับว่า Key Player ในคลิปนี้เป็นตัวอะไรนั้นนะครับเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็น Gerd Muller นั่นเองนะครับถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับให้มาเป็นตัวของ Prime Icon กันเลยทีเดียวนะครับเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวานะครับขวา 5 ซ้าย 4 นะครับแล้วก็เป็นนักเตะสัญชาติเยอรมันนั่นเองนะครับมาดู stat ไส้ในกันสักนิดนึงนะครับไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับมีพลังงานนะครับอยู่ที่ 4 ดาวครึ่งนะครับแล้วก็ skill move ใช้ได้ 4 ดาวนะครับการเล่นความเร็ว 92 นะครับความเร็วการวิ่ง 82 นั่นเองแล้วก็การเลี้ยงลูก 85 นะครับการควบคุมบอล 93 นะครับ agility ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ 88 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วก็มีตัวจบสกอร์นะครับการทำประตูอยู่ที่ 101 นะครับการยิงลูกไกล 84 พลังยิง 95 นะครับการคุมตำแหน่งหาช่องก็ 99 นั่นเองนะครับแล้วก็ลูกโหม่ง 97 นะครับกระโดด jumping 89 นั่นเองนะครับก็มาดูทางด้านของ work rate นะครับบุกสูงนะครับรับกลางนั่นเองส่วน skill แฝงนะครับให้มามีแค่ 2 อันนะครับก็คือยิงปั่นโค้งกับยิงไซก้อยนั่นเองนะครับอันนี้จริงๆแล้วผมก็ไปลองเล่นมาแล้วนะครับค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่เอาตรงๆเลยนะครับพูดจากใจเลยนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ส่วนเสียที่ผมมองว่ามันไม่โอเคสักเท่าไหร่ก็คือเรื่องของรูปร่างนั่นเองนะครับเพราะว่าสูงอยู่แค่176เซนติเมตรนะครับแต่ก็ทดแทนมาด้วยการแบบเลี้ยงบอลคล่องแคล่วว่องไวไปกับบอลได้ดีแล้วก็มีความเร็วนั่นเองนะครับการจบสกอร์เนี่ยผมมองว่าจบได้ดีนะครับใครที่เป็นแฟนของ Gerd Muller นะครับก็คงจะต้องติดเทรน up rank กันไว้ให้หนักกันแล้วกันนะครับใครที่ชอบเล่นก็คงจะต้องจัดหนักกันไปเลยนะครับสำหรับ Gerd Muller นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันให้เห็นภาพกันดีกว่านั่นเองนะครับไปดูกันใน rank นั่นเองนะครับไปครับ ตอนนี้เราก็เข้ากันไปอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับบุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็ยืนตรงตำแหน่งเลยนะครับสำหรับ Gerd Muller นะครับถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถก็พูดไปในข้างต้นค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวพอในคลิปก็จะพยายามสอดแทรกให้อีกแล้วกันนะครับตอนนี้มาดูเกมกันก่อนนะครับบอลอยู่ที่คีเอซ่าครับ ให้มาที่ Gerd Muller ครับพยายามจะเลี้ยงคล่องแคล่วว่องไวดีนะครับสัมผัสแรกๆค่อนข้างที่จะ control บอลได้ง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่ถือว่าเล่นง่ายทีเดียวสำหรับตัวนี้โดนตัดกลับมาได้ครับอาลอนโซ ลอนโซให้มาตรงกลางครับเลวันปาดออกมามีช่องเอาจังหวะนี้เลี้ยงนี่ครับมาแล้วครับซาเดสยังไงเลี้ยงจี้มาปาดมายังไงโอ้โหอลอนโซลูกนี้เกือบเอ้ายังได้อยู่ไหมยังปั๊มกันอยู่ครับอลอนโซปาดเข้ามาลูกนี้เอ้าพลาดเองครับโอ้โห โดนก่อนเลยครับ โอ้โหดูจังหวะนี้มันไปเกิดอะไรขึ้นครับกองหลังผมล้มไปเฉยเลยนะครับสกัดไม่โดนบอลด้วยนะครับ โดนนำไปก่อน 1-0 ครับลูกนี้ Muller ให้มาตรงกลางครับอยู่ที่อองลีปาดออกขวามาเคียซ่าเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้เจอซาลิบาอ้าวยึกยึกยักยักอยู่ปาดคืนกลับมายังได้อยู่ไหมครับที่คาฟูตักเข้ามา Muller ยังไงลูกนี้มงโอ้โหซ้ำลูกนี้มงอีกทีกันเรียบร้อยเลยครับ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวจบสกอร์ได้ดีนะครับในกรอบเขตโทษนี่ถือว่าอันตรายนะครับ ส่วนสูงเนี่ยไม่ค่อยได้สูงสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมติดอยู่แค่รูปร่างแค่นั้นเองนะครับแต่ดูจังหวะนี้นะครับบอลมันตกใส่หัวพอดีครับมงเข้าไปครับสำหรับ Muller ค่อนข้างที่จะเป็นตัวจบดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็1-1ไปแล้วนะครับ มี1ประตูจาก key player ของเราด้วยครับลีนิเกอร์ให้มาเจอหลาดปาดเข้าในมาเลวานดอฟกี้พาหนีมาก่อนครับเอาไปขยันปั๊มบอลครับ จังหวะนี้กลายเป็นฟาวเลยนะครับ อ้าวผมได้เฉยเลยนะครับฟานไดให้มาที่ลงรองบองปาดออกมาครับไม่ถึงครับซาลิบาเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับหน้าประตูมีนะครับยังไงให้ไหมมาที่เคียซ่าตรงกลางมีครับดอกบาปาดออกมาสวยเลยให้มาจังหวะนี้ซีดานเลี้ยงจี้มาซีดานไหลมาโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับดีนะครับลิซาเลซูมันไม่หลงอ้าวจังหวะนี้ทำเสียเองนะครับเคียซ่า เสียเป็นลูกทุ่มครับบอลอยู่ที่ซาลิบา ทุ่มเข้ากลางมา หลอนโซ่ให้มาซีดานปาดคืนกลับมาอยู่ที่เจอราดยึกยักให้มาซีดานจังหวะนี้ไงซีดานกดลูกนี้ติดครับ เกือบไปครับติดฟันได้เอาละครับผมจะได้ส่วนดู Muller ลูกนี้ Muller ยังไงปาดออกมาสวยเลยครับมาแล้วนะครับจังหวะนี้ที่เซดอฟปาดคืนกลับมา Muller เลี้ยงจี้มาความเร็วเราได้อยู่แล้วคล่องแคล่วว่องไวดียังไงลูกนี้ตัดเข้าในมาสวยๆปั่นโค้งๆไปจังหวะนี้ซัดยังไงลูกนี้โค้งๆโอ้โหเกือบเข้าสามเหลี่ยม โอ้โหประตูมันโดดปัดไปเฉยเลยครับเตะมุมต่อเนื่องนะครับบอลอยู่ที่ลิซาลาซูให้มาครับที่ Muller ยังเก็บกลับมาได้ไหม Muller ขยันอยู่แล้วครับปาดคืนกลับมาจังหวะนี้คืนมาที่ลิซาลาซูพยายามจะดึงให้ไหมยังไงปั๊มอยู่เอาละครับจังหวะนี้ทีมผู้มาเยือนจะสวน ให้มาที่ด็อกบาโอ้โหดีนะครับมีมานินี่ไม่ไปเป็นเรื่องแน่นะครับ ให้มาจังหวะนี้เลี้ยงจี้ขึ้นมาเซียดอฟยังไงตักข้ามมาถึง Muller หรือเปล่ายังไง Muller โอ้โหไม่ได้ครับเอาปั๊มกันอยู่คุณรีบยังไงมงคืนกลับมาเอาละครับเคลียร์ออกมาได้ครับทีมผู้มาเยือนหวดยาวออกมาเลยนะครับ ยังเก็บกลับมาได้ที่โรลองบองหมดเวลาครึ่งแรกซะก่อนนะครับเกมนี้ ค่อนข้างที่จะสนุกกันทีเดียวเลยนะครับ1-1นะครับ Muller เราถือว่าโอเคนะครับค่อนข้างที่จะเล่นง่ายดีนะครับใครที่ชอบกองหน้าคล่องแคล่วว่องไวตัวเล็กๆถ้าไม่ติดกับเรื่องรูปร่างเรื่องส่วนสูงนี่ก็ถือว่าเป็นตัวโจทย์ที่ โอเคเลยทีเดียวเลยนะครับสำหรับตัวนี้ มาที่ด็อกบาร์ครับให้มาครับปั๊มกันอยู่บอลอยู่ที่อองลีเอาแล้วครับอองลีให้มาที่ Muller Muller ลากมาโดนลุมอยู่จังหวะนี้ยังไงปาดคืนกลับมาถึงอองลีอองลีคืนมาไหมคืนมาที่เซียดอฟเสียดอฟลากมาครับ Muller วิ่งมาประคองจะเอาช่องไหนดีให้มา Muller ลูกนี้มีโอกาสได้ส่องไกลๆลูกนี้ ยาชินมันเหนียวจังวะเอาลูกนี้ยังไม่พ้นขีดอันตราย ยังสไลด์ไว้ได้ครับชล็อตเดอะเบก ยังไม่ออกด้วยครับซาลิบาหวดทิ้งมาก่อนเลยครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับ บอลอยู่ที่คาฟูให้มาที่เคียซ่าเคียซ่ามองหาเพื่อนอยู่จังหวะนี้ตักข้ามมาก็ติดครับ ได้เป็นลูกเตะมุมนะครับคาฟูเล่นมาสั้นๆถึงไหม Muller ถึงด้วยครับเอาละครับพาหนีมาหนีมาได้ไหมปาดคืนกลับมาก่อนออกหรือยังลูกนี้ออกไปแล้วครับ ทีมผู้มาเยือนจะได้ทุ่มขึ้นมาสล็อตเดอะเบกครับหวดมาเอ้าไม่ตีติดอองลีอองลีลากมาอองลียังไง Muller อยู่ไหนให้มา Muller ลูกนี้ไกลๆซัดโอ้โหลูกนี้ดูยิง โอ้โหคมกริบเลยนะครับลูกยิงเนี่ยถือว่าโอ้ยิงได้ดีนะครับสำหรับ Gerd Muller ตัวนี้นะครับ ดูลูกนี้ดีๆนะครับ นี่ยิงธรรมดาเลยนะครับแกยิงเข้าสามเหลี่ยมเลยนะครับ ดูครับผมนึกว่าออกด้วยซ้ำดูจังหวะนี้ซัดด้วยซ้ายโอ้โหชนสามเหลี่ยมเข้าประตูไปครับ เราเป็นประตูที่2ของ Muller ครับ ยิงนี่สะใจจริงๆครับลูกนี้ หาแลนนะครับยังไงยึกยึกยักยักอยู่ให้มาที่ด็อกบาพาหนีมาก่อนครับเลี้ยงจี้ขึ้นมาพยายามจะยิงไก่บ้าโอ้โหเกือบไปเหมือนกัน เกือบเอาเรื่องเหมือนกันครับลูกเมื่อกี้นี้ ดีนะครับมันแรงไปหน่อย บอลอยู่ที่กูตัวให้มาที่ลิซาลาซูลิซาลาซูให้มาที่อองลียังไงปาดคืนกลับมาถึงกุลลิบด้วยครับกุลพาหนีมาก่อนพลิกหนีมาสวยเลยยังไงให้มาตรงกลางที่ Muller Muller เลี้ยงจี้มามีโอกาสจะส่องแฮตทริกหรือเปล่า Muller โดนลุมอยู่ Muller ยังมาได้ยังไงไกลๆ Muller ลูกนี้กดโค้งๆติดโอ้ยอองลีติดพวกเดียวกันเองหรือเปล่าเมื่อกี้นี้โอ้โหเสียดายครับ ยังดีนะครับยังได้เป็นลูกเตะมุม ลิซาลาซูครับให้มาไม่ดีครับติดฮาแลนด์ปาดคืนกลับมายังเก็บกลับมาได้ไหมเอาละทีมผู้มาเยือนเอาละลิซาลาซูตัดได้ให้มา Muller มีจังหวะแฮตทริกมาไหมลูกนี้ power shot ไกลๆลูกนี้โอ้โหลูกยิงครับ โอ้โห สุดๆนะครับบอกเลยลูกนี้ โหดจริงๆลูกนี้ดูลูกยิงไกลของแกครับดู โอ้โหดูครับซัดลูกนี้เต็มข้อเลยนะครับ แฮตทริกไปเลยครับสำหรับ key player ของเราโอ้โหเราออกเลยไหม น่าจะออกเลยด้วยนะครับทีมผู้มาเยือนไม่เล่นแล้วนะครับถ้ายิงแบบนี้ไม่เล่นด้วยดีกว่านะครับ ยิงโหดเหลือเกินนะครับ โอ้โหแล้วออกจริงด้วยครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามีช็อตสวยๆของ Gerd Muller มาให้ดูกันนะครับอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนไปไหนนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตตัดแล้วกันนะครับคลิปตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็น่าจะออกจากเกมไปแล้วนะครับไม่เล่นด้วยแล้วเพื่อนโอ้โห มาดูกันที่จังหวะแรกครับบอลจากอองลีเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับเจอกับเวเนซิอุสประคองมาอยู่จังหวะนี้ตรงกลางมีนะครับให้ไหมยังดึงอยู่อองลีเลี้ยงจี้มาปาดเข้าในมาถึง Muller ด้วยจังหวะนี้ยังไงเอาบอลลงได้ยังไงต้องซ้ายลูกนี้โอ้โห ดูเลยครับ ยิงเนื้อเนื้อเลยดีกว่าลูกนี้ครับ ซ้ายนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับ Muller ลูกนี้ ดูแกครับหมุนแล้วประคองหาช่องครับแต่งจนได้เรื่องนะครับแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้ มาต่อกันที่ช็อตนี้ครับบอลจากตรงกลางให้มาครับที่คีเอซ่ายังได้อยู่นะครับ Muller วิ่งมารอตรงนี้แล้วนะครับปาดออกมาหนีตูเล่ได้ไหมยังไงยังไปได้อยู่ยื้อยักอยู่โยนลุมศอกโอ้โหหนีมาเฉยเลยยังไงลูกนี้โอ้โหแหวกตรงกลางมาเฉยดูความผิวดูความคล่องแคล่วว่องไวของแก Muller ยังไงลูกนี้กดลูกนี้โค้งๆโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับสำหรับลูกนี้และดูความคล่องตัวของแกนะครับจัดเลยนะครับสำหรับ Gerd Muller นะครับเล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับดู เหลือรับประทานจริงๆครับ Gerd Muller มาดูช็อตนี้บอลหวดยาวออกมาจากประตูนะครับเอาเก็บกลับได้ที่อองลีให้มา Muller ตรงกลางสนามปาดคืนกลับมาที่เคียซ่าลากมานะครับตรงกลางมีจะคืนมาไหมให้มาแล้ว Muller ยังไงลูกนี้ปั่นโค้งๆดูดิครับโอ้โหแต่ละดอก ยิงเหนือจริงๆครับ ซ้ายของแกนี่โหดจริงๆเลยนะครับ ดูแกยิงโค้งๆได้ดีมากนะครับสำหรับ Muller นะครับ ดูนะครับปาดกลับมาโหไกลนะครับลูกนี้นะครับ มาดูกันจังหวะนี้กันต่อนะครับ บอลเริ่มกันใหม่ครับยังไงนาทีที่79ครับเก็บกลับมาได้ที่คีเอซ่าให้มาที่คาฟูคาฟูยังไงคาฟูดึงอยู่ปาดออกมาที่เซียดอฟเลี้ยงจี้ขึ้นมานี่ครับหน้าปากประตูมี Muller นะครับจะโยนไหมยังไงไหลมาสั้นๆ Muller พลิกมา Muller ยังไงกดลูกนี้โอ้โห ดูยิงแต่ละลูก พิสดารก็มานะครับลูกนี้ยิงเหมือนตอนหลอกเหมือนจะยิงไปมุมกว้างนะครับแต่ก็เลือกยิงมุมแคบเลยนะครับดูนะครับ โอ้โหแล้วดูดิครับจากตรงนั้นวงล้อมหลายคนนะครับกดออกมาเฉยเลย มาดูกันที่จังหวะนี้ครับบอลเก็บกลับมาได้ครับยังไงที่เซียดอปาดคืนกลับมามีช่องให้มาที่อองลีอองลีพาหนีมาเจอกับจัมบอตต้าก่อนครับยังไงยังไม่ให้นะครับให้มานางตรงนี้ให้กุลิบกุลิบดึงจังหวะแล้วไหลมา Muller โล่งๆแบบนี้ก็ตวัดอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ เป็นประตูสบายๆไปครับลูกนี้ ไหลมาครับแล้วยูยิงแบบเหนือชั้นครับชิปเบาๆนะครับ ตวัดลูกนี้